จ้าพี่น้องจ้ามาแต่งหน้าไปเฮ็ดงานนำยายเด้อ อันครีมอันนี้ก็บ่เคยใช้จักเทื่อ อัน ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะป้าเป็นคนบ่ค่อยแต่งหน้าเนี่ยทาแป้งทาแป้งทาอันครีมแล้วก็คืออัน ไอ้ทาลิปสติกแล้วก็คือจบจังซี่นะ พวกเขียนคิ้วเขียนตาบ่เฮ็ดดอกแต่เทื่อ เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มเฮ็ดแล้วเลยนะ ยิ่งเขาเฒ่ามาแล้วก็ต้องแต่งตัวเนาะ คันบ่แต่งมันก็โซโพดเนาะ เวลาแขกเข้ามาเขาก็สิเฮ้ยอีอันนี้ ยิ่งเฒ่ายิ่งขี้ร้ายเขาสิว่า หน้าก็บ่แต่งปากก็ซีดเขาสิว่า ก็เลยเริ่มมาแต่งหน้าพี่น้องบัดนี้ แต่กี้ก็ใส่วัสลินซื่อๆนะบ่ได้ใส่ อันนั้นวัสลินแล้วก็แป้งเด็กน้อย แป้ง baby oil อันนี้แป้งตัวนี้ซื้อมือเดนมาร์กอันนี้ แป้งน้องแพรวเลยนี่ ยายสิทาลิดก่อนนะยายสิทาลิดก่อนจึงค่อยเขียนคิ้ว อันนี้เบอร์ห้า สีชมพู อันนี้เบอร์สาม เอาบวกด้วยกัน มันสิออกมาเป็นสีชมพูน้อยๆถ้ามันแดงบ่พอก็เพิ่มซะอีก จนฮอดมื้อแลงพุ่นแหละบัดนี้ บัดนี้ก็มาเขียนคิ้วบัดนี้ คิ้วคิ้วบ่มีว่าสิไปซักก็บ่ได้ไปซัก คิ้วแล้วละแอดดี เจ้าสีใดวะ เจ้าสีใดพี่น้องเจ้าสีใดวะล่ะ วันนี้เป็นวันพุธต้องสีเขียว วันเจ้าของมันน่ะ เอาคันตบัตทาริมฝีปากอันทาลิปเนี่ยมาต้วย เพราะว่าบ่ได้ออกไปซื้ออันคันตบัตอันนั้นไง เนี่ยคนทาบ่เป็นเนาะ ตุรวยตุเลียจังซี่แหละ อืมพอละ มีครบเบิดเลย แต่ว่าส่วนมากสิบ่ค่อยใช้ ไปการไปงานจั่งเฮ็ด ลางเทื่อก็บ่เฮ็ดซ้ำ ลางเทื่อก็บ่แต่งซ้ำ ขนาดปัดขนตายังบ่เคยดัดจักเทื่อ <laughs> อะมาอยู่นี่เกือบสิบกว่าสิบกว่าปีพู้นล่ะพี่น้องหาก็มาใช้ มีแต่เด็กน้อยใช้ตอนนั้นแต่งงานเป็นเจ้าสาว เด็กน้อยแต่งให้ กับตอนฟ้อนรำถวายเบื้องบน แค่นี้แหละ อันนี้ทาแก้มนะบัดนี้เนาะ มีครบเบิดเดี๋ยวนะ อันแรก อันแรกที่ยายซื้อเอง แฟนเอาของไอ้เงินให้วันเกิดไง วันเกิดที่ผ่านมา แล้วก็เลยไปซื้อ เออไปซื้อมาแต่งก็ได้ว่าคนอื่นเขาเจ้าคือแต่งเขาเจ้าคืองามเด้ <laughs> เจ้าของมาแต่งมันเฒ่าแล้วมันก็บ่งามเลยนะมันก็ได้ส่ำนี้แหละแม่นบ่ มันซื้อมาเกือบพอปีแล้วพี่น้องยังคือเก่าอยู่ จักแต่งบ่แต่งล่ะซื้อมาเกือบพอปีตั้งแต่มกราพุ่นน่ะ ตั้งแต่มกราพุ่นน่ะนี่นะ แล้วไปข้างหนึ่งแล้วยังอีกข้างหนึ่งบัดนี้ ตะกี้ก็ใส่แต่วัสลีนตะกี้หั่น ใส่แต่วัสลีนเป็นขวดขวดทาผิวอะนะ นี่ยายทาหน้ายายนี่แบบนี้แหละยายทาหน้าเทิงทาหน้าทาโตได้นี่ <laughs> สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องยายสิแต่งต่อเด้อยังบ่แล้วได้นี่